ถ้าอือก็ยังว่า543
ห้าสี่สามเลย
งวดนี้
โอ้ให้ว่าโตนี่โค่นเจ้ามือเลย
โอ้ยยายขอเว้าต่อไป
อ่าอ่าปีละเออปีละหาเทื่อเนี่ยห้าสี่สาม
ตัวนี้ไป แม่น
ห้าสี่สาม
อืม
แต่ว่าภายในหกตัวนี่คั่วบ่เออเฮาเฮาเอาตรงๆเลย
สะ สามตัวนี้คือว่า
ตรงเป๊ะ
โอ้ยยายเว้าต่อไป
อ้าวบ่อยากเว้าหลายใหญ่ห่างเนาะบ่อยากสิว่าคุยว่าเท่าไปเนาะสิว่าโม้
อืม แม่นๆๆเอาเอาส่ำนี้ล่ะ
อ้าวบ่ธรรมดา แล้วบัดนี้มีมีความฝันมีความหยังฝาก
คือว่า
FC บ่หาผู้ลางคน โอ้แอดเพิ่นอ่าพอซ่านคนเลี้ยงงัวนี่เพิ่น
ก็ฝันมา
อืม
สามมื้อแล้วว่าฝันว่าได้ห่มผ้าว่าว่าได้บวชพู้นเดะ
โอ้ว่าได้บวชอืมห่มผ้าเหลืองนี่เนาะ
แม่น
ได้ขึ้นอุโบสถได้มีอุปสอกอุปัชฌาย์หยังบ่
บ่บ่บ่ได้ขึ้น แต่แต่ว่าฝันว่าว่าได้บวช
บ่ได้ ว่าได้บวชให้ว่าฝันติดกันซ้ำ
อ่านอนสะเดิดมาสามคืนแล้ว
โอ้ เลข543นี่เนาะแต่ว่าค่ะเลขจั่งซี้มานี่ดอกฝันว่าได้บวชนี่พี่น้องเห็น มีความคิดเห็นเป็นจั่งใดหรือว่า
โอ้ยข้อยก็ยังว่าข้อยจะถามอยู่ว่า
เออ
มันเขาเจ้าแปลเป็นแบบใดนะ
โอ้ฝันว่าได้บวชสามเทื่อ
อืม
สามแล้วที่ได้แน่สามมาแล้วเนาะได้บวชสามเทื่อพี่น้องลองพิจารณา
ข้อย ข้อยนี่ว้ายในความฝันข้อยนึกว่าข้อยสิตายแล้วบวช
บวชบวช
เออ
ได้ครับ
สามเทื่อหรือบวชสองก็ฝัน
สามเที่ยเลยนะ
อ๋อสามเทื่อ
สามเทื่อ
ข้อยนึกว่าข้อยสิโอ๊ย
โอ้ ถ้าได้เลขตัวนี้มาแล้วฝันว่าได้บวชคิดว่ามันแม่นแล้วเดะคิดว่าคักแล้วล่ะเนาะคิดว่าคักแล้วล่ะ
บ่รอด แต่ว่านั่นล่ะเลขที่ข้อยบอกนั่นนั่นล่ะ
อ่า ห้าสามสี่นี่
แม่น
มีตูดมีหยังก็ตูดใส่รถพี่น้องคะให้ว่าชุดนี้ชุดโค่นเจ้ามือเลย ชุดร่มเจ้ามือบัดนี้ออกจากช่องนี้ไปก็สิได้ร่มเจ้ามือแท้ล่ะเพราะว่าคนเห็นหลายอ่าจั่งใดก็
ครับอีหลีเดะนี่
แม่นอีหลีเลยแม่นบ่ค่ะ แล้วบัดนี้โตพ่อซานเองมั่นใจคักบ่คะงวดนี้
โอ้ยยายเว้าเข้าไปเลยกัน
อ่า ให้ว่าอัดไปเลยว่าตัวนี้อย่าว่าแต่พันคูณพันแม่นบ่
แม่น
จัดหนักจัดเต็มเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ครับครับ
อ่าห้าสามสี่รวยอย่างเดียวค่ะพี่น้อง